เหงื่อไม่ออกปากไม่ปิ้นไทยไม่หลุดสูตรไม่กองไม่ใช่โกเฮงนะครับ
ใครที่เป็นแฟนคลับของร้านนี้นะคะ บอกเลยว่ารอบนี้ถึงคิวของชาวขอนแก่นแล้ว กับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าดังสูตรดั้งเดิมมากกว่า สี่สิบ ปี จุดเด่นหลักๆของร้านนี้นะคะ ก็คือน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเขาเนี่ยจะมีความเข้มข้นกลมกล่อมแถมราคาก็คือเข้าถึงง่ายมากๆชามเล็กเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า บาท และด้วยความที่เขามีหลายสาขานะคะ บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่การันตีความอร่อยได้เลยประเดิมเมนูแรกที่เราสั่งมาชิมนะคะ แน่นอนว่าต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเท่านั้น แล้วขอแนะนำว่าให้สั่งแคบหมูมาทานคู่นะคะ ในชามเนี่ยก็จะได้ทั้งความกรอบแล้วก็ความนัวยิ่งตัวน้ำซุปนะคะ เข้มข้นสมชื่อจริงๆ ส่วนตัวเนื้อหมูลูกชิ้นหรือว่าตับนะคะอยากจะบอกว่าสดสะอาดมากๆเพราะได้ยินมาว่าที่ร้านนะคะเขาจะคัดวัตถุดิบมาเป็นอย่างดี แต่ว่าที่นี่เขาก็ไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะอย่างเมนูนี้เราก็สั่งมาเป็นเล้งน้ำตกเล้งปกติที่เราเห็นนะคะ ก็จะเป็นน้ำใสแต่ว่าที่เนี่ยเขาจะเป็นน้ำข้นที่รสชาติจี๊ดจ๊าดมากๆ ส่วนเนื้อก็คือเปื่อยยุ่ยกำลังดีสุดๆ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีลวกจิ้มรวมหมูตุ๋นซึ่งลวกจิ้มของที่ร้านนะคะ เราจะทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดและถ้าใครคิดว่าร้านก๋วยเตี๋ยวจะมีแค่ก๋วยเตี๋ยวทุกคนคิดผิดค่ะว่าอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่ก็คือหมูกรอบ หมูกรอบที่นี่ก็คือเสิร์ฟมาแบบชิ้นหนาๆโตๆเลย เอาเป็นว่าหนังกรอบเนื้อแน่นแบบถูกต้องสุดๆแล้วนอกจากเมนูข้าวกะเพราหมูกรอบแล้วนะคะ ที่นี่เขาก็ยังมีเมนูหมูตุ๋นที่อยากให้ทุกคนมาลองด้วยซึ่งหมูตุ๋นที่นี่นะคะเขาจะทำมาแบบเนื้อเปื่อยนุ่มกำลังดี ใครที่อยากทานทั้งข้าวแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวนะคะ มาที่นี่ก็คือครบเลย แล้วมื้อนี้จะไม่ complete เลยนะคะ ถ้าขาดของหวานที่อยู่คู่ก๋วยเตี๋ยวเรือก็คือขนมถ้วย หลักๆเลยก็คือขนมถ้วยที่นี่เขาจะมีให้เลือกอยู่ประมาณ สาม หน้านะคะทำสดใหม่วันต่อวันเลยนะคะ ที่สำคัญรสชาติหวานกำลังพอดีดูมาถึงตรงนี้มีใครเดาออกบ้างไหมคะว่าชื่อร้านอะไร ก็คือจะเป็นร้านไหนไปไม่ได้เลยนะคะ นอกจากก๋วยเตี๋ยวเรือโกเฮง ตอนนี้ร้านเขามาเปิดสาขาที่ตำบลท่าพระแล้วนะคะ ร้านจะอยู่ติดกับถนนใหญ่เลยนะคะ ใครที่กลัวมาไม่ถูกเนี่ยเปิดแมปมาได้เลย